สวัสดีมีเงินล้าน กับผมผู้หมวดอูรู้ทางรวยครับพี่น้องครับ จงพิสูจน์ ความฝัน ของท่าน ด้วยคำสบประมาทจากกองเชียร์มหาภัย ฮะ คือว่าจังสันผู้หมวดจริงครับ สมัยก่อนที่ผมจะมาเป็นตำรวจเนี่ย ผมก็พูดง่ายผมคนบ้านนอกเนาะ ภาคอีสาน เราเรียนจบ พอจบม.3 เขาก็มีสอบเขาก็มีสมัครสอบตอนนั้นม.3 ครั้งแรกผมไปสมัครสอบรู้สึกจะเป็น โรงเรียน เขาเรียกว่าโรงเรียนในร้อยจปรนะครับมาสมัครก็มาสมัครที่กรุงเทพ นะครับก็มาสมัคร ก็ไม่เคยมากรุงเทพหรอกครับมากับพี่ๆน้องก็มาสมัครสอบตอนนั้นเขาเรียกใช้วุฒิม.3 สมัครเขาเรียกว่าสมัครคล้ายๆสมัครเข้าโรงเตรียม สมัครสอบครั้งแรกก็คือนั่นคือสนามสอบครั้งแรกที่ผมไปสมัคร เป็นไงครับผลปรากฏว่า ไม่ติดครับม.3 สอบม.4 ม.4 สอบไหนม.4 ไปสอบจ่าทหารเรือ สอบจ่าทหารเรือตอนที่ไปม.4 สอบที่ไหนครับไปสมัครสอบที่ นครพนม จ่าทหารเรือ เขาเปิดที่นครพนมด้วยเขาเรียกเป็นแนวนปข ป่าปามลำน้ำโขงเขาไปสมัครสอบ คนไปสมัครสอบไหมครับ ไม่ติด แต่ผมได้ของดีปีนั้น ของดีอะไร ช่วงที่ไป พอสมัครสอบเสร็จแล้วก็ก่อนที่จะมาสอบเราต้องมานอนที่ กรุงเทพผมก็ได้ไปนอนที่วัดระฆัง นะครับวัดระฆังโกสิตารามทุกวันเนี้ยนะครับแล้วก็ ช่วงที่นอนพอนอนตื่นมาเสร็จพระมหาวิชัยจำชื่อท่านได้ ท่านเอาพระสมเด็จมาให้น้องชายเขา แต่เป็นพระสมเด็จที่แตกแล้ว น้องชายเขาเลยไม่เอาบอกว่ามัน ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็บอกว่าพระแตกแล้วมันไม่ดีเขาก็เลยไม่เอาเขาจะให้ผม ผมก็เก็บไว้ทุกวันนี้นะครับสมเด็จ นั่นครั้งที่สองที่สอบผลปรากฏว่าเป็นไงครับไม่ติดครับม.3 ม.4 เอาม.5 ม.5 ไปสอบไหนม.5 ไปสอบในสิบ นายสิบทหารบกโอ้ชอบมากเห็นทหารแต่งชุดเท่ไปสอบ สอบแล้วเป็นไงครับ ก็ไม่ติดม.6 ก็ไปสอบอีกหลายๆที่ไปสอบการจัดเก็บรายได้ของกทมการจัดเก็บรายได้ของมหาหลายๆที่ทั้งของกรมของแกนพอไปสอบเป็นไงครับ สอบมาไม่ติด ทีนี้ ไอ้กองเชียร์มหาภัยมันคือยังไง คนข้างบ้าน คนข้างบ้านทีนี้ก็ลูกสาวเขา จะเรียนหนังสือ เขาพูดมาพูดแล้วพูดเสียงดังมึงจะเรียนอะไรหยัง บอกกูเห็นมาเล่นจบตั้งหลายเทียแล้วไม่เห็นสอบติดจักเทีย เห็นป่ะนั่นบ่ติดเลยสอบตั้งหลายเทียก็บ่ติดเป็นไงครับ นั่นก็เรียกว่ากองเชียร์มหาภัย มาทำลายความฝันท่าน ทีนี้ หลังจากนั้นผมก็ พอเรียนจบม.6 ก็มาสอบอีก สอบจ่าอากาศสอบจ่าทหารเรือสอบนายสิบสอบทุกสิ่งทุกอย่างสอบ ไม่ติดครับ เอ๊ะไม่ติดทำไง ไม่ติดอยากเป็นทหารสมัครทหารเลยครับ เป็นทหาร2 ปี อยู่ที่จังหวัดเลยตอนปีศึกร่มเกล้าที่ไทยกับลาวรบกันตอนนั้นนะ ไปเป็นทหารอยู่2 ปี นะครับปกติเขาให้ พวกเราสามารถที่จะผ่อนผันได้แต่ไม่ได้ผ่อนผันเลยเป็น2 ปีเลยไปนู่นครับไปอยู่แถว นาแห้วจังหวัดเลยไปอยู่ที่เนิน428นามลงนามลานู่นนะครับ แล้วก็ สอบอีกสอบไหนสอบในกองพันนั่นแหละครับเขาเอากี่คนเอาคนหนึ่งครับ แล้วผมได้ที่ไหนครับ ได้ที่2แพ้ไปกี่คะแนนครับแพ้ไปคะแนนเดียว ไม่ได้อีก คนที่ได้ก็คือคนที่ขับรถให้ผู้พัน คนนั้นได้เป็น นายสิบกองประจำการผมก็ไม่ได้ พอไม่ได้เสร็จเองครับ ก็บวช พอบวช พี่ชายก็มาถาม จะบวชเป็นมหาหรือว่าจะบวชเป็นอะไร ก็บวชพอความรู้พอพี่ชายก็บอก พอบวชเสร็จหลังจากบวชเสร็จเราก็ ไปสมัครงานดีครับศึกมาไปเป็นรปภที่แถวเชียงใหม่รปภก็ เป็นไงฮะ ไม่ใช่แนวทางรอละมั้งก็กลับมาทำงาน ลูกจ้างประจำกับพี่ชายที่ลพบุรีแถวม่วงค่อม พอดีปีนั้น เขาเปิดโรงเรียนหนึ่ง แล้วก็เปิดสอบสมัครตำรวจ พี่ชายก็บอกเขาไปสอบสิ บอกผมไม่ชอบครับ พี่ชายบอกมันเหมือนกันแต่งเครื่องแบบเหมือนกันแต่คนละสี ก็เลยลองสอบ หลังจากนั้นมาก็ ความฝัน ของท่าน มันก็สามารถพิสูจน์ได้ โดยใช้ความสบประมาทของกองเชียร์มหาภัย ก็ได้มาแต่งเครื่องแบบทุกวันนี้เพราะเราความฝันของเราอย่าให้คนอื่นไปขโมย เอาผู้หมวดเขียนถือกาแฟครับอ๋ออันนี้ของ IDM ครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็สามารถทำคู่กับงานประจำได้ นะครับ ก็คือถูกกฎหมาย ทำง่าย ได้ไว ได้เยอะ ตอนนี้รู้สึกมีโปรที่จะไปเที่ยวเกาหลีมั้งนะครับรายละเอียดพี่ๆน้องๆอยากรู้ว่าเขาไปเที่ยวเกาหลียังไง สมัครยังไงได้ไปเกาหลี3 วัน 4 คืนที่2 วัน3 วันอะไรรายละเอียดไปอีกทีหนึ่งนะครับรายละเอียดพี่น้องอยากจะรู้ถามมาจะส่งให้ดูนะครับหลายๆท่านที่เข้ามาในวันนี้จงโชคดี มีเงินล้าน จะอยู่ในบ้านหรือออกจากบ้าน ให้เงินล้านไหลเข้ากระเป๋า ทุกๆท่านทุกๆคน บายบาย <laughs>